สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Mansum Gamer TV ซึ่ง กระผมได้หลงทาง มาอยู่ณหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แห่งนี้ ซึ่งคนอื่นๆมองผมเป็นตัวประหลาด ก็ไม่รู้ว่าทำไม
แก่ก็แก่ หัวก็ล้านล้าน
ทุกคนที่นี่ชอบมองผมเป็นตัวประหลาด ทำไมกันล่ะ ทำไมกัน ทำไมชีวิตของผมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย เพราะอะไร
ฉันถามแกหน่อยเถอะนะ แกยังมีหน้าอยู่ในหมู่บ้านนี้อีกเหรอวะ ผู้คนที่นี่เขานินทาแกกันไม่ทั่วแล้วน่ะ เป็นฉันฉันหนีออกไปแล้ว โอ้นี่ลูกใครเนี่ย
ผมรู้สึกแค้นมาก ผมสาบานกับตัวเองไว้ว่า สักวันผมจะกำจัดคนในหมู่บ้านนี้ให้ได้ สักวันเถอะ
เฮ้ยพวกเรามองไอ้แก่นั่นสิ แม่ ประหลาดที่สุดในหมู่บ้านแล้วเนี่ยเฮ้ยเข้ามาดูมันใกล้ๆดิมันหน้าตาตลกดีนะเว้ยเฮ้ยพวกเองดูสิ เออ ไอ้แก่หน้าตาอัปลักษณ์เนี่ย
เออจริงด้วยว่ะแม่งหน้าตาโคตรทุเรศเลยอะมาอยู่ในหมู่บ้านเราเว้ย มันถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะต้องแก้แค้น ไอ้ชาวบ้านพวกนั้น <laughs> บริวารของข้าจัดการมันเร็ว พวกโจมตีมัน โจมตีไอ้พวกชาวบ้านหน้าโง่พวกนั้นซะ อย่าให้มันเหลือรอดไปได้ ไปสิพวกหน้าโง่ พวกมันทำกับข้าไว้เยอะแยะ สาหัสมาก ข้าต้องการที่จะล้างแค้นพวกมัน ไปไปกินมัน
โอ้ยช่วยด้วยครับผมตกน้ำช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ได้ไป อ้าว <laughs> กินมันดีมากช่วยกันกินเนื้อเด็กนี้อร่อยมีแคลเซียมนะ
โอ้ยช่วยดู
เออตายแป๊บโว้ยผมจะตายแล้วช่วยผมด้วยซอมบี้เยอะขนาดนี้อุ้ยทำไงดีอุ้ยอุ้ยโดนกัดหลายรอบแล้วผมต้องการขึ้นบกเออแต่ผมจะลงน้ำอีกทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่อย่า ไม่มันตามผมมาติดติดเลย
โอ้ยช่วยด้วยครับผมโดนเด็กรังแกโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอเด็กเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงมารังแกผู้ใหญ่เนี่ยเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ข้าทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วนะกับเหตุการณ์นี้เพราะฉะนั้น ข้าขออัญเชิญเทพเจ้าลงมาปกป้องหมู่บ้านของข้าเดี๋ยวนี้ เอาแล้วนะ พวกซอมบี้บ้า คิดจะทำอะไรหมู่บ้านของข้านะนี่แน่นี่ไปอยู่กระเด็นไปเลย อยู่ไหนอีก ข้าจะฆ่าให้หมดเลย ไอ้โกเลม เจ้าบังอาจมาขัดขวางแผนการของข้างั้นเหรอ ตายด้วยดาบไอรอนพิฆาตของข้าซะ โย โอ้ เอาเลยนะ <laughs> ถึงเวลาที่ผมจะจบ เรื่องนี้ให้เร็วๆซะแล้ว ผมจะทำการระเบิดหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ทั้งหมด ด้วยระเบิด ที เอ็น ที นี่แหละ <laughs> ตายให้หมด พวกแกบังอาจมาทำอย่างนี้กับผมก่อนเองนะ ช่วยไม่ได้ ทีนี้ก็ตายไปซะ <laughs> เฮ้ย พวกเราสองผัวเมียรอดเว้ย รอดเว้ย เฮ้ย พวกเรารอด รอดเหรอ รอดเหรอ นี่แน่ นี่ นี่ โอเค ตายไปให้หมดเลย จบแล้ว บ๊ายบาย